ยินดีต้อนรับสู่แอปพลิเคชัน Piggipo อุ๊ด ล็อกอินเพื่อเก็บข้อมูลไว้ในพื้นที่ส่วนตัวของท่าน กดสร้างบัตร เลือกธนาคาร ตั้งชื่อการ์ดและกำหนดวงเงินเพื่อให้แอปช่วยคำนวณวงเงินคงเหลือ กำหนดวันปิดรอบ กำหนดวันชำระเงิน ใส่เลขสี่ตัวท้ายเพื่อช่วยแยกแยะและจดจำบัตร เปิดระบบแจ้งเตือนการชำระเงิน สาม ขั้นตอนง่ายๆในการบันทึกค่าใช้จ่ายหลังรูดบัตร ใส่จำนวนเงิน เลือกประเภทการใช้จ่ายของท่าน จบแล้วกดเซฟได้เลย สไลด์ที่บัตรนั้นๆ เพื่อแก้ไขข้อมูลบัตรหรือดู report กดดู report สามารถกดเพื่อเข้าไปแก้ไขรายการค่าใช้จ่ายได้ ตัวอย่างบัตร report ที่มีการใช้งานมาแล้วหลายรอบบิล แท่งกราฟสีเขียวแสดงรอบบิลปัจจุบัน สีฟ้าแสดงอนาคต สีเหลืองแสดงรอบบิลที่จ่ายแล้ว สีส้มคือรอบบิลที่รอท่านกดชำระเงิน สไลด์เพื่อเปิดเมนูแล้วไปที่ Bill Box ในหน้ารายละเอียดของแต่ละบิล Previous Debt Balance คือยอดหนี้คงค้างที่ยกมาจากรอบบิลที่แล้ว เลือกประเภทการจ่ายได้ทั้งแบบเต็มจำนวนและแบบผ่อนชำระ เริ่มใช้งานได้เลย